สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับ GG Ford จี๊ดจ๊าดกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็คลิปนี้ค่ะ GG มารีวิวรถอีกแล้วนะคะ แล้วก็รุ่นที่จะมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Next-gen Ranger XLT นะคะ 4 ประตูยกสูงนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาอยู่ที่ 880,000 กับ 9,000 บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,170 แรงม้านะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งกันว่าจีจี้ใส่อะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ บอกไว้เลยว่าหล่อบึกบึนสไตล์อเมริกาสุดๆเลยนะคะสำหรับตัวแรกนะคะสำหรับชิ้นแรกนะคะ ที่จีจี้ใส่ให้กับลูกค้านะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้าตัวนี้นะคะ เรียกว่ากระจังหน้า V6 นะคะ ลูกค้าฟอนต์ FORD Ford สีดำบึกบึนนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED 3 จุดด้านบนตรงนี้นะคะ มีมาให้จีจี้ใส่ให้กับลูกค้าเลยนะคะ เวลาที่สตาร์ทรถเนี่ยไฟติดตรงนี้หล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมี ไฟตัดหมอกมาให้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เลยนะคะ แล้วก็พิเศษมากๆนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ Next Gen ปีนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นไฟด้านหน้านะคะ ไฟตัวนี้เรียกว่าไฟ C Cam แล้วก็เพิ่มความหล่อให้กับตัวไฟ C Cam ตัวนี้เข้าไปอีกนะคะจีจี้ใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ เพื่อให้เข้ากับสีของตัวรถนั่นเองนะคะ เพราะว่าตัวรถเป็นสีดำแล้วก็สีดำของ Ford ไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะสำหรับตัวนี้ราคา 880,000 กับ 9,000 บาทสำหรับรุ่น Next-gen Ranger XLT นะคะ มีทั้ง Open Cab แล้วก็ 4 ประตู มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะคะ กับ GG Ford จีจ้า 0656485656 นะคะ ต่อมามาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่ใส่ให้กับลูกค้าก็จะเป็นในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้ออันนี้นะคะ เป็นซุ้มล้อแบบไม่มีหมุดนะคะ ลูกค้าเป็นสีดำด้านค่ะขนาด 6 นิ้วนะคะ มีหลายแบบหลายสไตล์ให้ลูกค้าเลือกนะคะ ตัวนี้ก็ออกแบบมาเพื่อที่จะลดจุดเด่นของตัวซุ้มล้อนะคะ จากเดิมเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่จะติดเป็นแบบมีหมุดนะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเน้นไฮไลท์ด้านล่างนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของแม็กแล้วก็ยางนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแม็กนะคะแม็กตัวนี้นะคะเป็นแม็ก สีดำนะคะ ลูกค้าไม่ใช่สีดำเงานะ มันจะเป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวนี้เป็นแม็กขนาด 20 ค่ะ แล้วก็ยางที่ใส่ให้เป็นยาง MT นะคะ มีหลายยี่ห้อให้ลูกค้าเลือกเลยค่ะสำหรับยางหรือว่าใครที่ชอบเป็นแบบว่าMT หรือ AT ก็มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ เดี๋ยวเซลล์จะแนะนำให้กับลูกค้าเลยนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้ ซีรีส์ยางนะคะก็จะอยู่ที่ 35 นะคะ คูณ 12.5 R20 นั่นเองนะคะ หล่อมากๆค่ะลูกค้า อันนี้คือตกแต่งมาเป็นแบบสไตล์อเมริกันจริงเลยนะคะ สำหรับ Next Gen ปีนี้เนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะแต่งเป็นสไตล์นี้นะคะ หล่อมากๆนะคะ แล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งจุดนะคะที่ให้ลูกค้าก็คือจะเป็นในส่วนของเบ้ากันรอย ตัวนี้จีจี้ติดให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวเบ้ากันรอยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงบางท่านนะคะ เล็บยาวมีแหวนนะคะ กุญแจตัวนี้กันได้เลยนะคะ รักษาแล้วก็ถนอมสีรถของเราด้วยนะคะต่อมาเพิ่มอีกหนึ่งจุดนะคะ ตัวนี้เป็นจุด sensitive เหมือนกันนะคะจีจี้ก็ใส่ให้นะคะสำหรับตัวครอบฝาถังนะคะ ตัวนี้ดีมากๆนะคะกันรอยให้กับตัวฝาถังของเรายืดอายุการใช้งานนั่นเองค่ะต่อมามาที่ด้านท้ายนะคะ ถือว่าแต่งออกมาน้อยชิ้นนะคะ แต่ว่าเท่แล้วก็หล่อมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้มาอีกหนึ่งจุดค่ะ ตัวครอบไฟท้ายตัวนี้จีจี้ใส่ให้กับลูกค้าเลย เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มาอีกหนึ่งจุดตัวนี้เรียกว่าครอบฝากับกระบะท้ายนะคะ ลูกค้าฟอนต์ FORD Ford สีดำเงานะคะ ตัดกับตัวพื้นที่เป็นสีดำด้านเพิ่มความดุดันแล้วก็โดดเด่นให้กับตัวกระบะด้านท้ายด้วยนะคะกันชนท้ายยังเป็นกันชนท้ายเดิมอยู่นะคะ โอเค รีวิวชุดแต่งก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจบคลิปกันทางด้านท้ายเลยสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากแต่งรถสไตล์นี้หรือว่ามีอีกหลาย ๆ สไตล์นะคะ ที่ลูกค้าอยากได้ก็แวะเข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะคะ วันนี้จีจี้ฟอร์ดจีจ้าไปก่อนนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ บ๊ายบาย